สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดียามเช้าๆนะครับ สวัสดีผู้รับชมอยู่ในขณะนี้ทั้งในและต่างประเทศนะครับ วันนี้บรรยากาศดีๆหมอกลงแต่เช้าเลยครับ ย่างเข้าฤดูหนาวแล้วนะครับ เนี่ยครับดูบรรยากาศตอนเช้ามาถ่ายให้ชมกันพลางๆนะครับ ส่วนพ่อขุนช้างก็อยู่ที่นู่นนะครับ พอดีตอนนี้กำลังจะเข้าฤดูผสมพันธุ์นะครับ ของพ่อขุนช้างก็เลยต้องแยก พี่หม่ำมาอยู่ตัวเดียวนะครับ เพราะว่าพ่อขุนช้างกำลังจะ เข้าดูการของการผสมพันธุ์ ซึ่งมี ตัวเมียเดินทางจากจังหวัดเชียงใหม่มานะครับ มาหาพ่อขุนช้างมาอยู่กับพ่อขุนช้างครับ มาให้เราดูแลให้ มาอยู่กับเรานานครับ เพราะว่า ตกงานช่วงโควิดเหมือนกันหมดนะครับ ก็เลยเอามาให้เราดูแลช่วยดูแลให้ เพื่อในการผสมพันธุ์ ช้างไทยของเรานะครับ สืบทอดต่อไป ช้างที่มานั้น ได้ตั้งชื่อนะครับ ได้ตั้งชื่อให้ชื่อแม่กาลเกตนะครับ เพราะว่ามี เอฟ ซี หลายท่าน ส่งชื่อเข้ามาแล้วก็ให้ชื่อนี้ครับ ว่าชื่อนี้เป็นชื่อที่มีเป็นสิริมงคลนะครับ เป็นชื่อที่เพราะ แล้วอีกหน่อยผมจะไปถ่ายให้ชมนะครับว่า เป็นยังไง ส่วนเรื่อง ถุงยังชีพช้างนะครับที่ ตอนนี้เราก็กำลังดำเนินการต่อนะครับแล้วก็ยังทำต่อเหมือนเดิมนะครับแต่ จะแจกทีเดียววันที่ยี่สิบห้าเลยนะครับ เพราะว่าเราจะระดมทุน ระดมอาหาร ถึงวันที่ยี่สิบห้าเราจะไปแจกทีเดียวเลยครับเพราะว่า ถ้าเราแจกทุกวันทุกวันก็ไม่ไหวนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ เราจะระดมทุนไว้ถึงวันที่ยี่สิบห้าเราก็จะเดินทางไปแจกนะครับ เพราะมีควานช้าง หลายท่านนะครับที่ ต้องการนะครับแล้วก็ติดต่อหาผม มาหลายท่านนะครับผมก็เลยตั้งเป้าว่าวันที่ยี่สิบห้านี้ผมจะเดินทาง แจกครับถ้าใครมีข้าวสารอาหารแห้งก็สามารถส่งต่อมาหาผมได้นะครับที่ ที่อยู่ที่ผมจะลงไว้หน้าจอให้นะครับ ถ้าใครที่อยากจะร่วมเดินทางสายบุญด้วยกันนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามหาผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงที่อยู่ไว้ให้ วันนี้พลายหม่ำครับอยู่ในทุ่งกว้างครับอย่างมีความสุขนะครับ เป็นภาพที่มีความสุขครับ ยืนเล็มหญ้าอยู่ในทุ่งนะครับ ส่วนสับปะรดนะครับก็ ตอนนี้ก็ได้อยู่สิบไร่นะครับได้สิบไร่แล้วนะครับ มี เอฟ ซี หลายท่านครับ สอบถามเข้ามานะครับก็ได้ประมาณสิบไร่แล้ว และก็ขอบคุณคุณป้าท่านหนึ่งครับที่ได้ทำป้ายให้เราครับป้ายโฆษณา ป้ายทางเข้าปางของเรานะครับได้จัดทำให้ก็ขอบคุณ คุณป้า ลินดาด้วยครับที่ได้ทำป้ายให้ ก็น่าจะติดตั้งวันนี้นะครับวันนี้ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ส่งมันเกลียวมาให้ครับ จากสกลนครนะครับ ที่ได้ส่งมันเกลียวมาให้ด้วย นะครับนี่คือผู้ใหญ่ ขุนช้างของเราครับผู้ใหญ่ขุนช้างของเรา ซึ่งตอนนี้มี เอฟ ซี หลายท่านถามหานะครับแล้วก็ มาขอพรจากพ่อใหญ่ขุนช้างเป็นจำนวนหลายท่านนะครับ มาขอพรกับขุนช้าง เพราะว่าหลายท่านก็ฝันเห็นหลายท่านก็เดินทางมาไกลครับจากต่างประเทศก็มีครับจะมาหาพ่อขุนช้าง เพราะว่ามาขอพรกับพ่อขุนช้างของเราครับเป็นความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อ เนี่ยครับพ่อใหญ่ขุนช้างของเรา ที่ อ้วนท้วมดีครับสมบูรณ์มาก เป็นพ่อพันธุ์นะครับตอนนี้ถึงอายุจะมากแต่ร่างกายยังฟิตครับยัง ยังโอเคนะครับยังโอเค เนี่ยครับเลี้ยงอย่างสมบูรณ์นะครับ ส่วนน้องใบบุญก็อยู่ทางนู้นนะครับ รู้สึกว่าจะเงาเงาไงไม่รู้ครับน้องใบบุญวันนี้ครับไม่ค่อยร่าเริงครับวันนี้ หรือไม่ได้เล่นหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับเดี๋ยวจะพาไปดูหน่อยครับว่าเขาเป็นยังไงวันนี้
ร้อย โอ้ยตั้งตั้ง นี่พลานี่ เอเชีย ที่ลำเคย พลา ยายซีจีบ้านเอง บัตร ซีจีนำเกือบ
ดูครับ เพื่อนเล่นของใบบุญเขาครับ
นำมาเกือบเซนดีซี
เนี่ยครับ
ซีเอ้ยเกือบ
ถูกกันมากครับ เพื่อนเล่นของใบบุญเขา
ยายนั่นนี่นี่การเนกรอนี่
นะครับเป็น น้องใบบุญของเรานะครับตอนนี้ นะครับเล่นกับเพื่อนนะครับ ครับสวัสดีจ้าเลย ไปแล้ว นะครับ ซึ่งเป็นการกำลังวัยกำลังเจริญเติบโตครับ หาแต่เรื่องจะเล่นอย่างเดียวครับใบบุญ นี่คือ สุนัขจรนะครับที่มาอยู่กับเรานะครับ ขาวนะครับสวัสดีจ้า นี่ครับ นี่ครับ ความน่ารักนะครับ น้องบุญทำอะไรครับ ดูอย่างเดียวครับไม่สนใจใครครับตอนนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยครับช่วงนี้ก็ กำลังมีโครงการหลายๆอย่างที่ร่วมด้วยช่วยกันช่วยทั้งช้างตกงาน ทั้งคนตกงานแล้วก็ใครท่านใดที่สนสนใจนะครับสนใจอยากได้ตะกรุดนะครับ กรุด รกน้องใบบุญก็ติดต่อสอบถามหาเราได้นะครับ นี่ครับใบบุญมาทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เริ่มเป็นอย่างพี่หม่ำแล้วครับ เห็นกล้องไม่ได้นะครับเดี๋ยวนี้ ท่านใดที่สนใจรกน้องใบบุญสามารถติดต่อสอบถามหาเราได้ ใครที่ยังตกหล่นรายชื่อตกหล่นอยู่ก็แจ้งมาหาเราได้ครับส่วน เรื่องอาหารการกินช้างไร่สับปะรดถุงยังชีพควานถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามหาเราได้ครับหรืออยากจะร่วมเดินสายบุญกับเราก็สอบถามมาได้ครับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุขมากนะครับ ลาไปด้วยภาพน้องใบบุญนะครับ